โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล ให้บริการทางด้านการแพทย์และรักษาพยาบาล การตรวจสุขภาพ นอกจากนั้นเรายังมีการให้บริการในส่วนต่างๆ อาทิเช่น คลินิกเฉพาะทาง คลินิกไข้ เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คลินิกเวชศาสตร์ท่องเที่ยวและการเดินทาง คลินิกความเป็นเลิศด้านโรคเขตร้อน หน่วยบริบาลผู้สูงอายุและแพทย์ทางเลือก เป็นต้น สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ดูเหมือนว่าจะดีขึ้น จนกระทั่งในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีการระบาดระลอกใหม่ เมื่อโควิด สิบเก้า กลับมาอีกครั้ง จำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ หลังจากนั้นโควิด สิบเก้า ก็ได้ระบาดไปทั่วโลก โรงพยาบาลจึงได้เตรียมการรับมือกับโควิด สิบเก้า ดังนี้ ประชุมและหารือในการเตรียมแผนการดำเนินงาน ผู้บริหารก็ได้เริ่มประชุมเพื่อหาแนวทางป้องกันโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อได้ข้อสรุปก็ได้มอบหมายนโยบายให้กับทางโรงพยาบาลไปปฏิบัติเพื่อรับมือกับการระบาดในครั้งนี้ ตัวอย่างเช่น ทำการจัดสต็อกอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อและของต่างๆ ให้ความรู้ในการสวมหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า และชุด พี พี อี ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่เกี่ยวข้อง ทางทีมช่างอาคารและสถานที่ต้องมาเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมกับสถานการณ์ในการระบาดในระลอกนี้ รวมไปถึงคลินิกคัดกรองโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ ก็กลับมาเตรียมพร้อมให้บริการอีกครั้ง หลายหน่วยงานต้องเรียนรู้งานใหม่ๆ เพื่อที่จะได้ทดแทนกับอัตรากำลังที่ขาดไปในช่วงการระบาดระลอกนี้ การดำเนินการรับมือกับโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน เปิด cohort ward เพิ่มเพื่อรองรับผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น มีแนวทางการดูแลผู้ป่วยภายในโรงพยาบาลเพื่อให้ปลอดภัยทั้งผู้ป่วยและผู้ปฏิบัติงาน สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อขณะปฏิบัติงาน ทั้งนี้ทางโรงพยาบาลยังร่วมกับทางเขตพญาไท เปิดศูนย์ Community Isolation เพื่อดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในชุมชน และเริ่มกระบวนการจัดทำ Home Isolation เพื่อให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แยกกักตัวที่บ้านโดยได้รับการดูแลจากทางโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลยังได้จัดตั้งศูนย์ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนทั่วไปทั้งหมด สาม แห่งด้วยกัน ศูนย์ที่ หนึ่ง โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน ศูนย์ที่ สอง มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และสุดท้าย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และยังคงให้บริการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน นวัตกรรมต่างๆในโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด สิบเก้า ยกตัวอย่างเช่น Smart Scale Smart System Smart Sensor ซึ่งนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้ได้ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงโควิด สิบเก้า และช่วยให้การทำงานของบุคลากรสะดวกง่ายขึ้นและสร้างความปลอดภัยแก่ตัวบุคลากรและผู้เข้ารับบริการ และสุดท้ายทางโรงพยาบาลขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ร่วมมือกันต่อสู้กับโควิด สิบเก้า และขอบคุณผู้รับบริการทุกท่านที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีรวมทั้งขอบคุณการสนับสนุนต่างๆทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน แต่โควิดยังไม่ไปไหนเราคงต้องอยู่กับโควิดกันต่อไป ขอให้ทุกท่านดูแลตนเองและครอบครัว เพื่อผ่านวิกฤตในครั้งนี้และขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยขอบคุณครับ